เป็นเด็กที่มีปัญหาทางครอบครัวเกเรไม่เรียนแล้วฐานะที่บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะดี เป็นงานผับตอนนั้นก็มาเป็นดีเจด้วยเลิกดึกดึกดื่นดื่นพี่ต้องอ่านหนังสือตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะไปสอบ ก็ไปทำขายตรงบ้างทำมาทุกยี่ห้อละ ทุกอย่างพี่ต้องทำหมดเลยเรื่องการตลาดการโฆษณาการทำแอดมินการติดป้ายขายวิ่งไปโอนการเก็บค่าคอมมิชชั่นนำส่งบริษัทมันเยอะไปหรือเปล่าสำหรับนายหน้าที่จะทำตรงนี้ เรียนคณะบริหารธุรกิจแล้วก็ต้องบอกว่าเรียนไม่จบด้วยเกเรไม่เรียนเขาส่งให้เรียนก็ไม่เรียนแล้วฐานะที่บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะดีจนกระทั่งได้มาอยู่ข้างนอกได้มาเริ่มทำงานเราก็เห็นความสำคัญของการเรียนก็กลายเป็นว่าหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าต้องทำงานด้วยต้องเรียนไปด้วยงานแรกที่พี่ทำก็คือเป็นพนักงานขายโฆษณาแต่จริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะพี่เริ่มมาสนใจเรื่องการถ่ายภาพไปเป็นลูกมือถ่ายภาพให้กับสตูดิโอของอาหลังจากนั้นก็มาทำงานกลางคืนเป็นงานผับตอนนั้นก็มาเป็นดีเจด้วยเวลาสอบเวลาเรียนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงกันบางทีเนี่ยเลิกดึกดึกดื่นดื่น พี่ต้องอ่านหนังสือตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะไปสอบมาจบตอน อายุเกือบสามสิบแล้วอ่ะคือไม่ได้จบตามเกณฑ์นะ ตอนทำงานกลางคืนที่อยู่ที่ผับเผอิญว่ามีหัวหน้าหัวหน้างานคนมาเห็นอีกทีนึงอ่ะเห็นเขาในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์เขากลายไปเป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาสักบริษัทหนึ่งในสมัยนั้นน่ะเหมือนเป็นไอดอลของเราต่อจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าด้วยความฝันของเราอยากมีบ้านให้ให้ป้าเราอยู่ก็เลยไปซื้อบ้านหลังหนึ่งที่รังสิตซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีทางด่วนไม่มีอะไรทั้งนั้นไกลมากแต่พอเวลาไปอยู่จริงๆเนื่องเนื่องจากว่าตอนนั้นเราไม่มีรถยนต์ทำงานกลางคืนแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยมันมันไกลมากเลยนะในที่สุดก็ต้องขายแล้วมีนายหน้ามาขายให้เราก็ได้เรียนรู้วิชาชีพนายหน้าตั้งแต่ตอนนั้นว่า อ๋อมันมีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะเฮ้ยพอเราขายแล้วราคาเราได้ส่วนต่างด้วยแต่ณขณะที่ทำงานพี่ก็เป็นนายหน้าขายบ้านไปด้วยเริ่มเข้าไปเรียนรู้การเป็นนายหน้าจากบริษัทต่างๆเข้าไปเป็นพนักงานก็ด้วย ตอนนั้นพี่ก็แค่เป็นเพียงพนักงานนายหน้าของเขาเท่านั้นเนาะซึ่งสมัยก่อนพนักงานนายหน้าก็มีแบบกินเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นแบ่งครึ่งทุกอย่างพี่ต้องทำหมดเลยตั้งแต่การหางานเข้ามาการหา listing เข้ามาการทำการตลาดการโพสต์โฆษณาการติดป้ายขาย การวิ่งไปโอนการเก็บค่าคอมมิชชั่นนำส่งบริษัททุกอย่างตัวนายหน้าต้องทำให้กับบริษัททั้งหมดเลยซึ่งในมุมของพี่ณตอนนั้นพี่มองว่ามันเยอะไปหรือเปล่าสำหรับนายหน้าที่จะทำตรงนี้ก็เป็นการเรียนรู้การทำงานภาคสนามแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราได้รับรู้ทั้งหมดเรียนรู้ทั้งหมด คนที่จะประสบความสำเร็จหรือ Key Success ของนายหน้าแบบมืออาชีพเนี่ยอย่างแรกเลย จะต้องเป็นนักบริหารตัวเลข เอาง่ายๆเลยหลักการง่ายๆเลยคนซื้อก็ต้องการซื้อถูกอยู่แล้ว คนขายก็ต้องการขายให้ได้ราคาของเขาอยู่แล้ว จะมีวิธีการยังไงที่จะบริหารตัวเลขตรงนี้ลงมาให้สามารถที่จะปิดการขายได้ ค่าโอน ราคาประเมินแบงก์ ราคาประเมินกรมที่ดิน อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องที่นายหน้ามืออาชีพเนี่ยถ้าเข้าใจหลักการเรียนรู้คีย์ของมันตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะ success ได้ทุก listing ที่เอามาเลยนะ วิธีคิดเนี่ยสำคัญมากเลยต้องเปลี่ยนไปแล้ว เราก็จะได้ยินบ่อยๆเลยว่าอาชีพนี้จับเสือมือเปล่าบ้าง จับแพะชนแกะบ้าง พวกนั้นน่ะเอาไปแล้ว จะไปเอาค่าคอมเขาอย่างเดียวอะโดยไม่ให้ก่อนอะไม่ใช่แหละ ทำงานแบบนั้นน่ะไม่มืออาชีพต้องเข้าไปให้ก่อนให้คำปรึกษา อาชีพนี้ต้องบอกว่าการเข้ามากับการออกเนี่ย เข้าง่าย ออกง่ายกว่าเข้าอีก อันนี้เป็นป้ายรับซื้อ คือเรารับซื้อด้วย ครับก็สร้างขายบางที่เนี่ย อย่างเงี้ยก็สร้างขาย
สวยนะ
ก็เป็นของเราเอง